ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับมาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์ทองพูนโพธิสารนะครับ ก็สอนวิชาคณิตเพิ่มเติมมม สี่นะครับม สี่เทอมแรก เราจะเรียนก็คือเรียนเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์กับ ภาคตัดกรวยนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมา พูดถึงเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์ก่อนนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ก็คือเรื่องของ projection นะครับ projection คืออะไร ก่อนที่เราจะไปพูดถึง projection นะครับ ทบทวนความรู้เดิมเราก่อนนะครับ ก็คือ ก็คือ projection เนี่ยมันจะไปอยู่ในระนาบ ระนาบระนาบ ระนาบพิกัดฉากของเราคืออะไรนะครับ ระนาบพิกัดฉากก็คือเกิดจาก เส้นจำนวนสองเส้นตัดกันจำเส้นจำนวนได้ไหมครับ เส้นจำนวนจะประกอบด้วย จำนวนอยู่สามจำนวนคือจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มบวกถูกไหมครับ จำนวนเต็มลบ นะครับ ซึ่งระนาบพิกัดฉากของเราก็คือเกิดจากเส้นจำนวนสองเส้นตัดกัน ซึ่งจุดตัดคือจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งจุดตัดคือจุดศูนย์ศูนย์คือจุดกำเนิด ซึ่งพวกเราก็รู้อยู่แล้วนะครับหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับลบหนึ่งลบสองลบสามซึ่งพอมันตัดกันปุ๊บ มันจะมีพื้นที่อยู่ถูกแบ่งออกเป็น สี่ส่วน นะครับ พื้นที่ออกเป็นแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามส่วนที่สี่ซึ่งเราจะเรียกว่า quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่ สอง quadrant ที่สาม quadrant ที่สี่ ภาษาไทยเราก็เรียกจตุภาคที่หนึ่งจตุภาคที่สองจตุภาคที่สามแล้วก็จตุภาคที่สี่ซึ่งในแต่ละ quadrant ต่างกันยังไง ในแต่ละ quadrant ต่างกันก็คือค่าของ อ่า x กับ y ของเราเนี่ยครับก็คือเราจะเขียนเป็นพิกัด x y ถูกไหมครับ พิกัด x y quadrant ที่หนึ่งพิกัด x y ของเราจะเป็น ค่า x จะเป็นบวกค่า y จะเป็นบวก quadrant ที่สองพิกัด x y นะครับค่า x จะเป็นลบค่า y จะเป็นบวก quadrant ที่สามพิกัด x y ของเรานะครับค่า x จะเป็นลบค่า y จะเป็นลบ quadrant ที่สี่นะครับ พิกัด x y ของเราก็คือค่า x จะเป็น บวกค่า y จะเป็น ลบจำกันได้ไหมครับ เพราะนั้นอันนี้คือส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องไปใช้ในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์ต้องรู้ พิกัดในแต่ละ quadrant ในระนาบพิกัดฉากนะครับ อ่าทีนี้เรามาพูดถึง projection ของเรานะครับ projection คืออะไร projection อ่า projection projection นี้มันเหมือนกับว่าพวกเราเรียนมาแล้วตอนม.ต้น แต่ตอนม.ต้นรู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าการสะท้อนถ้าจำไม่ผิด นะครับ อ่า projection คืออะไรก็นักเรียนเช้าๆ projection เนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนอยู่แล้ว นะครับ projection ก็คือเช้ามาเนี่ยเราส่องกระจกหรือ ตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวแล้วส่องกระจกนั่นแหละเขาเรียก projection ความหมายของ projection ก็คือง่ายๆ คือความหมายของ projection ง่ายๆคือคือคือ เงา สะท้อน เงาสะท้อน กับวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับ กับวัตถุ อย่างเช่นเราส่องกระจกเนี้ยตัวที่สะท้อนของเราก็คือกระจก ซึ่งเงาที่เกิดขึ้น เงาตัวนี้ที่เกิดขึ้นต้อง สะท้อนในมุม เก้าสิบ องศา นะครับ ต้องสะท้อนในมุม เก้าสิบ องศา นั่นคือเงาสะท้อนที่มันเกิดขึ้น เอาง่ายๆ ถ้าเราไปพูดในในในเรื่องในในระนาบพิกัดฉากปุ๊บสมมติว่า เธอมีจุด P อยู่ P คือ x y x หนึ่ง y หนึ่งแล้วกันนะครับ มันเธออยากรู้ว่า projection ของ P บนแกน x projection ของ P บนแกน x ก็คือเราก็ เราก็ลากจุดจากจุด P เนี่ย ปุ๊บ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 ให้มันมาขนานกับแกน x นี่ อันเนี้ยจุดเนี้ยจุดตัดระหว่างเส้นที่เราลากมากับแกน x เนี่ย จุดเนี้ยสมมติว่ามันจะเป็น P prime ซึ่งตัวนี้เรียกว่า projection ของ P เพราะนั้น projection ของ P x หนึ่ง y พิกัด x หนึ่ง y หนึ่งก็คือ x หนึ่ง ศูนย์ ถ้าจะหา projection ของ จุด P กับแกน y เราก็ลาก เราก็ลากนะครับ ลากไป ลากไป ขนานกับแกน y นะครับ ซึ่งพิกัดนี้ถือว่าให้เป็น P prime prime แล้วกัน ก็คือพิกัดนี้ที่เราหาได้จุดนี้จุดตัดระหว่าง เส้นที่เราลาก มาตัดกับแกน y ก็คือ ศูนย์ y หนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า ซึ่งถ้าเราสรุปง่ายๆก็คือถ้า projection ของ P คือจุด x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ยกับแกน x คือ x หนึ่ง ศูนย์ projection ของพิกัด P ของเราคือ x หนึ่ง y หนึ่งนะครับกับแกน y คือเท่าไหร่ครับศูนย์ y หนึ่ง ถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับแป๊บหนึ่งถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติว่าเปิบเธอมีจุด P คือจุดสาม สี่อ้าวถามนักเรียนว่า projection ของจุด P สาม สี่ บนแกน x คือพิกัดอะไรครับก็คือเราก็ลากลงมาถูกไหมครับจุดตัดตรงนี้คือพิกัดเท่าไหร่สาม ศูนย์ projection ของจุด P พิกัด P ของเราคือสาม สี่ บนแกน y คือพิกัดอะไรครับเราก็ลากลากนี้มานะครับก็เป็นเท่าไหร่คือศูนย์ สี่พิกัดนี้ก็คือสาม ศูนย์พิกัดนี้ก็คือศูนย์ สี่นะครับเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย P prime P prime prime ของเราเนี่ยนะครับนั่นคือ projection อันนี้คือ projection กับแกนนะครับทีนี้ถ้ามันไม่ projection ไม่ไม่ไม่กับแกนถ้ามันมีสมการเส้นตรงมาทีนี้มีสมการเส้นตรงต่อมานะครับ projection เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวรับหรือเงาตัวที่เป็นตัวสะท้อนของเราก็คือเป็นแกน x แกน y ทีนี้ถ้าเป็นสมมติว่ามีสมการเส้นตรงเส้นหนึ่งเกิดขึ้นมาตรงนี้สมการเส้นตรงสมมติว่าสมการเส้นตรงนี้คือสมการเส้นตรง L สมการเส้นตรง L x เท่ากับเก้านะครับพิกัด P ของเราคือสมมติว่าพิกัด P ของเราคือสอง สามถ้าถามว่า projection ของ P บนเส้นตรง L projection ของ P บนเส้นตรง L คืออะไรครับเราก็ลากจากจุด P ให้ไปอะไรให้ไปตั้งฉากกับ L แล้วมันก็เกิดจุดจุดตัดจุดนี้ค่า x เป็นเท่าไหร่ครับค่า x เป็นเก้าค่า y เป็นสามเพราะนั้นพิกัด P prime ของเราก็คือเก้า สามเพราะนั้น projection ของ P บนเส้นตรง L ก็คือพิกัดเก้า สามเนี่ยครับง่ายๆเลยลากไปตั้งฉากอ่านี่ถ้าสมมติว่ามี แอล สอง อยู่ฝั่งนี้ แอล สอง คือ y เท่ากับลบสิบ projection ของ projection ของ P กับเส้นตรง แอล สอง เราก็ลากมาครับ จุดตัดจุดนี้ก็คือเท่าไหร่ ก็เป็น ลบสิบสามใช่ไหมครับ ถ้าเรามี เส้นตรงอื่นอีกนะครับ ลักษณะของเส้นตรงอื่นเราก็ลากไปตั้งฉากกับเส้นตรงนั้นเพื่อหาพิกัด แต่ทีนี้ ลักษณะที่ยกอ่ายกตัวอย่างของเราอีกหนึ่งสมมติว่ามีเส้นตรง แอล สาม อยู่ตรงนี้ แอล สาม อยู่ตรงนี้ ลาก แอล สาม ของเราคือ อันนี้ x x เท่ากับ ลบสิบสิครับ ก็เป็นลบสิบสามอันนี้ y เท่ากับ ลบสองอ้าว project projection ของอ้าว projection ของ P บน แอล สอง คือเท่าไหร่ครับ ก็คือลบสิบสามถูกไหมครับ แต่ถ้า projection ของ P บน แอล สาม แล้วครับ อ้าว แอล สาม คือเท่าไหร่ครับ ก็คือเท่าไหร่สองกับลบสองก็คือลาก เออประมาณนี้ตั้งฉาก อันนี้คือ อันนี้คือเส้นตรง ที่มันขนานแกน x แกน y แล้วก็จะหา projection ได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ อันแรกเราหากับแกนใช่ไหมครับ อันที่สองหาเส้นตรงที่มันขนานแกน x แกน y ทีนี้กรณีที่สาม ถ้าเราหา projection ที่มัน เส้นตรงที่มันไม่ขนานแกน x ไม่ขนานแกน y แล้วก็ไม่อยู่บนแกน อย่างนี้ปุ๊บนะครับผมว่าเส้นตรง L ของเรานี่คือ เท่ากับ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ พิกัด p ตรงนี้พิกัด p ของเราคือ x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ ถ้าจะหา projection บนจุดหาหา projection ของ p กับเส้นตรง L ได้เท่าไหร่ครับ เพราะนั้นในการหา projection ของ จุด P กับเส้นตรง L นะครับ ถ้าในลักษณะนี้ก็จะกลายเป็นจุด สมมติว่านี่คือจุด P prime ของเรา x y นะครับ P prime ของเราจะ เท่ากับ นี่นะครับ อันนี้จะยาวหน่อยนะครับ เป็น b กำลังสองคูณ x หนึ่งบวก ลบลบลบ ไม่ใช่บวกครับ ลบ ลบ ปึ๊บ ลบ b y หนึ่งลบ ac นะครับ ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองกับ a กำลังสอง y หนึ่งลบ ax หนึ่ง ax หนึ่งแล้วก็ลบ bc นะครับแล้วก็หารด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองนี่นะครับคือ ถ้าไม่อยู่ใน ระนาบแล้วไม่อยู่ในในมันอยู่ในระนาบแต่มันไม่ได้ในอยู่ในกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองกรณีที่สามนะครับ สมมติว่า สมมติว่าพิกัด P ของเราคือสอง สี่นะครับเส้นตรง L ของเราคือ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบสองเท่ากับศูนย์ เราจะหา เราจะหา P พามของเราได้เท่าไหร่ครับ ก็จะเพราะฉะนั้น P พามของเราเราก็แทนเข้าไปตาม อ้าวหายเลย แป๊บ นี่นะครับ อันนี้คือแกน y นี่คือแกน x เพราะนั้น p พามของเราก็เท่ากับเท่าไหร่แทนค่าอ่าแทนค่าก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ อย่างกรณีนี้ x หนึ่ง y หนึ่งเราคือเท่าไหร่ครับ x หนึ่ง y x หนึ่งเราคือ x หนึ่งคืออะไรครับ จากตัวอย่าง x หนึ่งคือ x หนึ่งคือสอง y หนึ่งคือเท่าไหร่ครับ y หนึ่งคือสี่ นะครับ a ของเราคือเท่าไหร่ครับ a คือสอง a คือสัมประสิทธิ์ของ x นะครับ b คือ สาม b คือสัมประสิทธิ์ของ y แล้วก็ c คือเท่าไหร่ครับ c คือลบสองแล้วเอาค่าเหล่านี้นะครับมาแทนในสมการของเรานะครับก็จะเป็น b กำลังสองคือเท่าไหร่ครับ สามกำลังสอง คูณสอง นะครับ สามกำลังสองคูณสองลบ b คือเท่าไหร่ครับสาม สามคูณ y หนึ่ง y หนึ่งคือสี่ ลบ a คือเท่าไหร่ครับ a คือ สอง c คือ ลบสองหารด้วย หารด้วยเท่าไหร่ครับ สองกำลังสอง บวกสามกำลังสอง นะครับ แล้วก็ เลื่อนไงเนี่ย เอาหมายใหม่ ไม่พอ เอาจุด P จุดจุด P ใหม่นะครับ อ่ะ P อยู่ตรงนี้ครับ P เมื่อกี้คืออะไร เป็นเท่าไหร่ครับ สาม กำลังสองคูณ สองลบ สามคูณ สี่ ลบ A คือสอง C คือลบสอง หารด้วย สองกำลังสองบวกสามกำลังสองนะครับ แล้วก็ A กำลังสองคือสองกำลังสอง คูณสี่ ลบ สองคูณสอง ลบ A C ลบ B C B เราคือเท่าไหร่ครับ B คือสาม C คือ C คือลบสองนะครับหารด้วย สองกำลังสองบวกสามกำลังสองนี่ครับ อ้าวแล้วไปไงต่อวะทีเนี้ย กู มันถ่ายรูป ดอนใช่ไหม เนี่ย โอ้ อ้าวเพราะนั้นจุด P ของเราก็เป็นเท่าไหร่ครับ จุด P ก็เป็น สิบแปด ลบสิบสองบวกสี่ หาร สี่บวกเก้าเป็นสิบสามนะครับก็เป็น สิบหก ลบสี่บวกหก ส่วนสิบสาม เพราะนั้นพิกัด P พามของเราก็ พิกัด P พามของเราก็คือ อะไรครับ สิบแปดลบสิบสองเหลือหก หกบวกสี่เป็น สิบก็คือสิบส่วนสิบสามกับ สิบแปดส่วนสิบสาม เพราะฉะนั้น projection ของ P บน เส้นตรง L ของเราก็คือ P พามนะครับสิบส่วนสิบสามกับสิบแปดส่วนสิบสาม เพราะฉะนั้นในสรุปง่ายๆในการหา projection ของ ของพิกัดเนี่ยก็คือกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือมุม กรณีที่หนึ่งก็คือกับแกน x แกน y นะครับกรณีที่สองก็คือ กับสมการเส้นตรงที่ขนานแกน x แกน y แล้วกรณีที่สามก็คือกับสมการเส้นตรงที่อยู่ในรูปของสมการทั่วไปนะครับเราก็หาได้ดังนี้นะครับ นักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับกับ projection ในเรื่องแรกนะครับ ลองไป ทบทวนดูครับแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ